สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามงานการสร้างบอนไซ ของบอนไซลูกทุ่งประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 นะครับ ก็หลังจากที่เดินเลือกดูไม้ พักหนึ่งนะครับ ก็เลือกได้เป็น หมากเล็กหมากน้อยต้นนี้ นะครับ เป็นไซส์เล็กดีกว่าเป็นไซส์เล็กนะครับ พอดีพอดี วางเขาไว้กับพื้นเนี่ย 4-5 เดือนได้นะครับ ก็มาพิจารณาดูก็ คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องเอาเขาไปทำ นะครับ ไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะแต่งหล่อ นะครับ <coughs> แต่ก่อนที่จะแต่งหล่อ ผมจะมาตั้งรหัสให้กับไม้บอนไซต้นนี้ก่อนนะครับ โดย รหัสก็จะเป็นตามที่เห็นนี่นะครับ แผ่นอลูมิเนียมนะครับนี่แผ่นอลูมิเนียม แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ปากกาเคมีเขียนอยู่นะครับ ผมคิดไว้นะครับผมจะใช้ อะไรเขาเรียกอะไร เหล็ก <laughs> ที่ตอกตัวเลขครับที่ตอกตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาตอกเข้ากับเนื้ออลูมิเนียมเลยนะครับเพื่อว่ามันจะได้ไม่ลบนะฮะแต่ตัวนี้มันลบแน่นอนนี่ได้ เดือนเดียวก็ลบแล้วโดนแดดก็จางแล้วนะครับ ครับ เหตุผลก็คือ ที่ผ่านมาผมทำคลิปทำไม้มาเนี่ย ส่วนมากผมจะทำคลิปนะครับไม้แต่ละต้นที่ผมสร้างมาเนี่ย ผมจะทำคลิปไว้เพื่อเป็นการบันทึกประวัติของไม้แต่ละต้น ไม่ว่าอนาคตไม้จะอยู่กับเราหรือว่าจะแบ่งเพื่อนๆแบ่งพี่แบ่งน้องไปนะครับอย่างน้อยๆมันก็มีประวัติติดตัวของมันนะครับเป็นการทำประวัติไม้นะ โดยทำในรูปแบบของคลิป อยู่ในช่อง YouTube ของบอนไซลูกทุ่งนะครับ และทีนี้พอทำไปทำมามันเยอะ เยอะขึ้นเยอะขึ้น มันสับสนทีนี้ นะครับไม้มันเยอะ มัน ค้นดูยาก ไม่รู้ต้นไหนเป็นต้นไหนนะครับครั้นจะตั้งชื่อ สมปอง <laughs> อะไรสมชาย <laughs> มันก็คงไม่ได้นะครับก็เลยเอาเป็นว่าตั้งเป็นรหัสก็แล้วกันนะครับเพื่อง่ายต่อการสืบค้นดูประวัติเขานะครับโดย ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับที่ผมจะตั้งรหัสให้เขานะครับแล้วหลังจากนี้ไปผมก็จะย้อนไปทุกต้นที่ผมทำคลิปมานะ แล้วก็ย้อนไปตั้งรหัสให้เขา ตั้งรหัสให้ โดยจะ เข้าไปแก้ไขปกคลิป ในช่อง YouTube โดยจะเติมรหัสตัวนี้เข้าไปเพื่อให้พี่น้อง หรือตัวผมเองเนี่ย ได้เห็นได้ชัดว่าคลิปนี้มันเป็นของต้นนี้โดยไม่ต้องไปดูรูปมันจำรหัสก็ ค้นได้เลย ค้นหาง่ายกว่านะครับประโยชน์หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งประโยชน์ก็จะ กับตัวผมเองนะครับผมก็ค้นง่ายพี่น้องที่สนใจก็สามารถค้นดูง่ายนะครับ ก็ ลองดูครับมันจะเป็นรูปธรรมไหม ไม่ลองก็ไม่รู้ ทีนี้ รหัส มีอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยเลข3ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น ขนาดของไม้นะครับ เป็นไซส์ของไม้ โดยผมไม้ในสวนผมจะแบ่งเป็น4ขนาด4กลุ่มนะครับคือ S แล้วก็ M แล้วก็ L แล้วก็ XL นะครับ ผมกำหนดเองนะครับนี่คือไซส์นี้นี่ผมกำหนดว่าให้เป็นไซส์เล็กนะไซส์เล็กไซส์ S นะครับถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็นไซส์กลางนะครับคือไซส์ M ถัดขึ้นไปอีกก็เป็นไซส์ L เป็นไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปอีกก็จะเป็น XL ประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนมากนะครับไม้ในสวนของบอนไซลูกทุ่งจะเป็นไม้ไซส์ S กับไซส์ M น่าจะประมาณ 80% ที่เหลือเป็นไม้ ไซส์ใหญ่นะครับ ต่อไปผมจะมาเล่าถึงประวัติ โดยคร่าวๆ ของเจ้า S 0 0 5 ต้นนี้นะครับนั่นเห็นไหมครับ มีชื่อแล้วมีรหัสแล้ว <laughs> เรียกง่ายขึ้นนะครับ S 0 0 5 ไม้ต้นนี้นะครับ หมากเล็กหมากน้อยทรง อะไรเขาเรียก ผมไม่มั่นใจนะครับไม่ใช่ต้นคู่ไม่ใช่โคนคู่เป็นทรงต้นนี่แหละนะครับแต่ว่ามันมีเป็นไม้ เป็นง่ามหรือเปล่านะครับ ก็ ผมเริ่มเล่นปี 2561 ไม้ตอนนี้นะครับผมไม่ได้จดบันทึกไว้ทีแรก ก็ประมาณปี 2562 นะครับ 62 ที่ผมขุดเข้ามานะอย่าเพิ่งตกใจนะครับ <laughs> บางท่านว่าเอ๊ะไม้ตั้ง ตอนนี้ปี 67 5 ปีแล้วทำไมเพิ่งได้แค่นี้นะครับสาเหตุของมันก็คือ มันช่วงนั้นคือช่วงแรก ช่วงมือใหม่อยู่ ขุดไม้ไปด้วยดูคลิปไปด้วยดูศึกษาไปด้วยนะครับทีนี้มันเลยไม่นิ่ง ขึ้นทรงมา ดูคลิปไป ไม้โตไปเรื่อยๆ ตามความคิดทีแรกพอเดือนต่อมา2เดือนต่อมาไปเจอ แง่มุมใหม่ไปเจอประเด็นใหม่อ้าว ไม่ถูกแก้ตัดแก้ ทำเป็นอยู่อย่างนี้นะครับหลายรอบนะครับมันก็เลย ไม่ได้เริ่มต้นสักทีนะก็กลายเป็นว่าช้า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นไปได้พี่น้องเรานะครับ ดูให้ดีๆก่อนเวลาเราได้ไม้มาเนี่ย ได้ต่อไม้มาเนี่ยหรือเลี้ยงจากเลี้ยงเป็นต้นเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยมีเวลาคิดเนี่ย เราเป็นไปได้เนี่ยสมมติว่าได้ตอมาปุ๊บเนี่ยเราวาดรูปไปเลย วาดรูปลงแผ่นกระดาษทำเป็นสมุดไว้เลยก็ได้ถ้าวาดรูปเก่งนะครับเอาคร่าวๆว่าไม้ทรงนี้สมมติว่าเราได้มาเนี่ยเอาความจริงเลยอ่ะที่แรกผมได้มาแบบนี้นี่ เราจะทำแบบไหนเราออกแบบไว้ก่อนเลยเอาให้ตกผลึก เอาให้ลงตัว เอาให้จบก่อนบนกระดาษ มันจะง่ายครับเรามาสร้างตามแผนของเราที่วางไว้นะครับมันจะเร็วจะไม่เสียเวลามาแก้ไม้ นะครับ แต่มันก็ <laughs> อย่างว่านะครับทีแรกมันก็ยังไม่รู้ ก็เลยต้องเป็นมาแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับได้ไม้มาเนี่ยออกแบบดีๆก่อนคิดให้ตกผลึกก่อนนะครับ ให้ตกตะกอนก่อนให้ลงตัวก่อนถึงสร้าง นะครับ แล้วไม้มันจะ กระชับเวลาเข้ามามันจะจบเร็วนะครับไม่เสียเวลาแก้ นะครับ หลังจากได้เข้ามานะครับประมาณปี62ผมก็มาเลี้ยง ตัดแก้ตัดแก้ตัดแล้วก็เลี้ยง เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ก็ ไปมาก็มาลงตัวแบบนี้ ในรูปทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดกิ่งที่มันไม่ กิ่งที่เป็นส่วนเกินออกนะครับแล้วค่อยมาดูกันไล่ดูทีละกิ่งในขณะเดียวกันก็ ตรงไหนที่ ควรทำก็จะทำไปนะครับ ให้พี่น้องดู โอเคครับ เอาละครับ ริดใบตัดกิ่งออกเป็นบางส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งยังไม่ตัดออกนะครับจะมาตัดตอนขั้นตอนการ เลือกกิ่งนะครับให้พี่น้องดูนะครับ โดยจะเริ่มจากกิ่งซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากเต้ากิ่ง ขึ้นมา แยกมาด้านหน้า ยกสูงขึ้นมา แต่ตัวนี้ต่ำลงไป น่าจะให้กิ่งนี้เป็นกิ่งเมนผมไม่ได้กำหนดตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม้ตัวนี้มัน คือตอนแรกมันยังไม่รู้ มันกำหนดยังไม่ได้กำหนดยังไม่เป็นนะครับ มันก็เลยมาแบบนี้แหละ ก็ทำไป เท่าที่ทำได้นะครับ มาเริ่มมาดูกันที่แขนงหน้าแขนงหน้ามาปุ๊บเป็นแขนงย่อย แขนงย่อย กิ่งนี้เอาออก ขนาดมันได้แล้วก็ตัดตัวนี้ยังไม่ได้ แล้วก็กิ่งเมนของกิ่งแขนง นะครับ มันจะมีกิ่งเมนของกิ่งแขนงอีกนะครับ คือกิ่งนี้มานี่ แต่ว่ามันยาวไปทีนี้พุ่มมันจะยาวเกินผมจะมาเล่นคู่ตาคู่นี้ตัดออกก่อน นะครับประมาณนี้ โอเคต่อไป กิ่งแขนงหลัง โอ้ย ทุลักทุเลแท้ นะครับมากิ่งเมนมากิ่งแขนงหลังกิ่งแขนงหลังเนี่ยคู่นี้ใกล้ไปไม่เอา นะครับ จะมาเล่น ดูก่อน เล่นคู่นี้นะครับเข้าลวดเอา ตัดทิ้งเลยตรงส่วนปลายนี่ ขนาดมันได้แล้วนะเข้าลวดเอานะครับเนี่ยเข้าลวดไว้ประมาณนี้ ตัดเลย ตัดเลย ตรงไหนบ้างอีก รูดออกเลยใบมันแก่แล้ว นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องไม่เอา นี่ อันนี้ภาพจาก มุมสูงนะครับทีนี้มาดูด้านข้างกัน เห็นไหมครับมองจากหน้าไม้เข้าไป ปั๊บแขนงหน้ามา ไปแขนงหลัง มันอยู่เสมอกัน คงต้องได้กดลงเข้าลวดกดลง ได้นะครับ ใช้ลวดเส้นใหญ่2เส้น เอาได้ นะครับ ให้มันอยู่คนระดับกันนะครับมันบังกันนะฮะ เนี่ยให้มันลงมาแบบนี้ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาถึงกิ่งเมน แขนงหน้าแขนงหลัง เมนนี่มันไปข้างหลังกันไปผมจะดัดมันเข้ามา ได้อยู่นะครับนี่ คงใช้2เส้นหรือไม่ก็คงต้องได้ดึงนะครับ ใช้ ล้างเอาก็ได้ ล้างเอา ไม่หักนะครับเหนียวอยู่ ก็ พอมันมา อันนี้ก็จะเป็นกิ่งแขนงหน้าที่2ตัวนี้นะครับ พวกนี้ก็ เล่นเป็นแขนงเป็น ในส่วนของปลายพุ่มไปนะครับ มันขนาดมันได้แล้วก็ตัดเลย ตัดไว้ แล้วค่อยเข้าลวด เดี๋ยวจะเข้าลวดให้ดู โอเคผ่านไปกิ่งหนึ่ง มันยังไม่เข้าลวดครับเดี๋ยวค่อยดู ตอนเข้าลวดเสร็จ ต่อไปดูกิ่ง2ครับ กิ่ง2ซึ่งเป็นกิ่งขวานะครับเต้ากิ่งออกมา อันนี้แขนงหลัง แขนงหลังนะครับ มาแขนงหลัง กิ่งย่อย มันขนาดมันได้แล้วกิ่งนี้มันขนาดมันได้แล้วก็ตัด ตัวนี้ยังไม่ได้ก็ยังไม่ตัด มากิ่งเมน กิ่งเมนมานี่ปุ๊บ ดูครับหลายกิ่งเลย กิ่งเมนต่อไปต้องเป็นแขนงหน้าผมจะเอาตัวนี้เป็นแขนงหน้า แล้วตัวนี้เป็นกิ่งเมน ครับส่วนนี้กิ่งนี้กิ่งนี้เป็น กิ่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับ เข้าลวดเอี้ยวไปแบบนี้ ที่เหลือตัดออก นี่ ตัดออกก่อนก็ได้พวกนี้ เต้ากิ่งมันยังเล็ก เต้าขนาดกิ่งมันยังเล็กอยู่นะครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน นะครับ อันนี้ก็เข้าลวดไว้นะครับ เสร็จต่อไปกิ่งหลัง สังเกตเห็นไหมครับ กิ่งหลัง นี่คือไม้ที่เริ่มต้นมาไม่ดีนะครับเริ่มต้นมา ไม่ถูก มันก็เลยไปต่อยาก นะครับคือถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ทีแรก มีการบิดตาบิดอะไรไว้ดูตำแหน่งดูอะไรให้เรียบร้อยตั้งแต่ทีแรกเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนี้ แต่เนี่ยมันไม่ได้ดูดีๆตั้งแต่เริ่มแรกมันก็เลยผิดลามมาเรื่อยๆเหมือนสร้างบ้านแหละครับ ถ้าตั้งเสาไม่ได้ฉากไม่ได้มุมก็เรียบร้อยแล้วครับ ลามไปถึงมุงหลังคาปูกระเบื้อง ลามไปหมดเลยนะครับเหมือนกันนะครับ สร้างไม้ก็เหมือนกันเริ่มต้นไม่ได้ก็ไปไม่เป็น เอา ว่ากันไปตามเรื่องตามราวละกิ่งเมนมา เต้ากิ่ง ต่อไปผมจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับลองดูมันจะได้ไหม เข้าลวดปรับมุมมา เอาพวกนี้เป็นแขนงหนึ่ง เพราะว่า มันจะได้มองเห็นจากทางหน้าไม้นะครับเห็นกิ่งเมนเนี่ยเพราะมันเฉียงมาทางซ้ายอยู่ จะตัดตัวนี้ทิ้ง เอาลวดละ ตัดตัวนี้ทิ้ง หยุดไว้แค่นี้ก่อน นะครับ ตัวนี้ก็ออกซะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับรอดูก่อนความเป็นไปได้ว่ากิ่งนี้จะเป็นกิ่งเมนให้ได้ไหม เอาตัดสั้นๆอีกกิ่งนี้ อ่ะโอเค โอ้ย เห็นไหมครับกิ่งหลังเนี่ย ถ้าตัวนี้เป็นกิ่งเมนมันจะลงไปแบบนี้ คิดว่าพอได้นะ แต่กิ่งนี้เอาไว้ก่อน จะเอาออกหรือจะตัดเดี๋ยวค่อยตัดที่หลังก็ได้ดูก่อน โอเคครับ ต่อไปมาดูกิ่งหน้า นะครับ กิ่งหน้าคือกิ่งนี้นะครับ ดูตำแหน่งครับค่อนข้างจะเป็นกิ่งที่เขาเรียกอะไรเขาเรียกเวียงกิ่งใช่ไหมฮะ แต่ก็พอได้อยู่ก็จะเอาลวดละ นะครับ มาปุ๊บ แขนงแรก อันนี้เป็นกิ่งเมนเข้าลวดดัดไว้ขนาดยังไม่ได้นะ เอากิ่งไหนดีเป็นกิ่งเมน เอากิ่งข้างนอก กิ่งนี้ออก ใช่ไหมใช่เอากิ่งข้างนอก ครับ กิ่งเมนก็ ค่อยมาเข้าลวดไว้ โอเคครับกิ่งหน้าไม่มีอะไรมาก ผ่านไปแล้ว4กิ่งซ้ายขวา หลัง หน้า1 2 3 4ต่อไปส่วนยอด มาดูส่วนยอดครับ ไม่รู้กิ่งอะไรแตกขึ้นมาบ้างแต่ผมดูแล้วนะครับผมพิจารณาแล้ว ผมได้แนวทางแล้วผม ได้ทางเลือกแล้ว อธิบายซะหน่อย ซ้ายขวา หลังหน้า ต่อไปก็เป็นซ้ายผมจะเป็นกิ่งนี้กิ่งซ้ายนะครับดูระยะก็ได้อยู่จากกิ่งนี้ขึ้นไปไม่เกี่ยวกิ่งนี้นะครับ เอาออกก่อนเลยกิ่งนี้ ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปปั้ง โอเค ขวาซ้ายหลังหน้า เริ่มรอบที่2มาขวา คันจะเอากิ่งนี้ไปกิ่งซ้าย มันก็ใกล้กันเกินไป ระยะนี้เห็นไหมครับระยะนี้จากกิ่งนี้มากิ่งจากกิ่งหน้ามากิ่งซ้าย คือระยะนี้แล้วจากกิ่งซ้ายไปกิ่งขวา มันใกล้กันโพด <laughs> ดูข้างหลังก็ ไม่ได้มาแบบนี้ ผมเลือกแบบนี้ครับ อันนี้มองจากหน้าไม้ ผมจะตัดเขียงเลยตรงนี้เขียงปุ๊บ สองกิ่งนี้ไม่เอามันก็จะหลุดออกไป ตัดออกไปไม่เอา สร้างตัวนี้เป็นยอด แล้วมันมีตาอยู่ครับแถวนี้นี่ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถึงจะมาสร้างเป็น กิ่งขวา รอบที่สอง แล้วก็สร้าง กิ่งหลังกิ่งหน้า สร้างยอดจบ ต้องดูกันไปตามความเหมาะสมไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ มีเวลาให้ดูแต่ต้องดูเรื่อยๆ นะครับโอเคผมจะเอาตามนี้ จะเอาเลื่อยหรือ เอาครีมดี ผมว่าแค่นี้ครีมก็เอาอยู่นะเนี่ยกิ่งแค่นี้ แต่ก็ต้องค่อยๆกัดนะครับกัดทีเดียวนี่ หัก ครีมปากนกแก้วนี่ ของผมเนี่ย มีอยู่2ตัวนะครับ เป็นคีมสแตนเลสรุ่นกลางตัวนี้ มีปากนกแก้วกับท้องเรือ ใช้งานก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน ลักษณะงานไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็กัดเข้าไป แต่งให้รับกัน แต่งให้เสร็จไปเลยนะครับไม่ต้องมาแต่งอีกสำหรับหัวเขียงเนี่ย มันเป็นกิ่งออกมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวมันตายไม่ตาย แต่ถ้าในกรณีมันเป็นตาอยู่เนี่ยต้องตัดเผื่อไว้ ไม่งั้นมันอาจจะไม่แตกกิ่งออกมาให้นะครับ มันอาจจะแห้ง แต่ในกรณีแบบนี้ไม่แห้งแน่นอน แต่งเว้าๆลงไป โอเคเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ก็ทาน้ำยาทาแผลไว้นะครับ มาดูกิ่งนี้ กิ่งอันนี้เป็นกิ่งซ้ายรอบที่2ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะได้เข้าลวดดัดไว้ อันนี้ก็เข้าลวดยกไว้ เป็นยอด โอเคครับ มองโดยรวม ก็ เท่าที่ทำได้นะครับ ก็อย่างที่ผมว่านะครับคือไม้ คือถ้าเริ่มต้นไม่ดีเนี่ย จะมาแก้เอาทีหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก ยากอยู่นะครับ ทางที่ดีคือ เอาให้มันตกผลึก แล้วก็สร้างตามแบบที่เรา ออกแบบไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไม้ก็จะออกมาดีเองนะใส่ใจทุกรายละเอียดอันนี้มัน หนึ่งความที่ว่าไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ดูแลไม้ไม่ทันด้วยนะครับการทดกิ่งการเบรกกิ่งเบรกอะไรนี่มันไม่ทัน มันก็เลยออกมาแบบนี้แหละ ไม่ถึง 80% ได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย <laughs> ไม้ต้นนี้ ก็ จริงๆการทำไม้เนี่ย ทำ หลังจากเรามีความรู้แล้วนะครับ เรามีองค์ความรู้แล้วเนี่ย การที่เราจะทำไม้ออกมาให้สมบูรณ์แบบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับเพราะนอกจากมีความรู้แล้วมันต้อง มีเวลาด้วยนะครับมีเวลาแล้วก็ มีความเพียร มีความพยายามมีความใส่ใจ ดูเขาบ่อยๆนะครับเพราะบางจุดมันแก้ไขไม่ทัน นะครับ ก็ นี่เป็นตัวอย่างที่ ไม่ถูกต้อง เอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะครับ โอเค อันนี้ทำไว้ ให้เป็นเครื่องเตือนว่า เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ไปไหนล่ะป้ายผมไปไหน ครับสำหรับไม้ต้นนี้ก็คงมี ที่ต้องทำ ก็คงจะมีแค่นี้ เอ้า ป้ายอยู่ไหนอีพ่อเอ้ย เชียงเจ้าของเราที่บ้านนี่อ๋อนี่ไง โอเค ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับไม้ต้นนี้แล้วก็อีกหลายๆต้น ก็อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ จะพยายามไล่ทำแล้วก็ ติดรหัสให้เขา เห็นชัดไหมครับ อันนี้คือลักษณะหนึ่งของลักษณะเด่นอันหนึ่งของหมากเล็กหมากน้อยนะครับ เปลือกเขาจะถ่ายเปลือกที่มันแห้งแต่เปลือกใหม่ออกมานี่เนียนกิ๊กเลย นะครับ ก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใส่รหัสให้เขา เพื่อความสะดวกอย่างที่เกินไปแล้วนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเอาเท่า นี่ ไม่ถูก เอาไว้โคนเลย เอาคร่าวๆ ครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปแรกของเจ้า S 005 นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฟังดูดีนะครับ ดูเป็นระบบดีนะครับ <laughs> มีชื่อมีรหัสแล้วนะครับ ก็คงต้องมีอีกหลายคลิปอยู่พอสมควรนะครับกว่าไม้ต้นนี้จะจบนะ ลองมาติดตามกันดูนะครับว่า ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรยังไงกับเขาบ้างนะครับแล้วก็อีกนานแค่ไหนมันถึงจะจบนะครับ และจบแล้ว หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับรวมถึง ต้นอื่นๆด้วยนะครับผมจะทยอยติดรหัสให้เขาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กินเวลามาพอสมควรแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ